อ่าตอนนี้อยู่ Land Bike นะฮะ นี่นะฮะอันนี้เป็นรถที่ พิเศษนะฮะสุดยอดพิเศษ นี่ เดี๋ยวคุยกับพี่แลนสักหน่อยดีกว่าอ๋อนี่จะถ่ายรูปให้เขาใช่ไหมพี่
เดี๋ยวถ่ายรูปให้เขาดูว่าประกอบเสร็จเขาจองไว้ตอนยังไม่ประกอบ
นี่ อ๋อ
ประกอบเสร็จแล้วส่งรูปให้เขาดู
จอดไว้ตอนยังไม่ประกอบ หมายถึงว่าทำสียังตอนจอง
เอ่อทำแล้วทำแล้ว
ทำแล้วเห็นสีแล้วใช่ไหม
ทำแล้ว ทำแล้วแต่เห็นเป็นโครงอยู่ยังไม่ได้ใส่อะไรเข้าไป
ฮะ
แล้วเห็นสีแล้วก็จองไปเลย
อ่า นี่สงกรานต์ปิดไหมพี่
ไม่ปิด
สงกรานต์ไม่ปิด
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวัน
ใครหยุดสงกรานต์มานี่เลยเปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุด
อ่าใครใครที่มาจากต่างจังหวัดมาเที่ยวสงกรานต์มาหาลูก
ครับมาหาลูก
อยากได้จักรยานพอดีมาหา Land Bike ดูมาหลายทีแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสได้มาชม
ครับ ครับ
ต้องมาดูให้ได้นะที่นี่นะ
รถเยอะรถเยอะเดี๋ยวจะลงอีกนะประมาณวันที่ยี่สิบกว่าเนี่ย
เดี๋ยว ก่อนสงกรานต์
ก่อนสงกรานต์น่าจะลงอีกอาจจะไม่ต่ำกว่าสองตู้
ลงอีก สองตู้เลยนะ
ไม่ต่ำก่อนสงกรานต์นะ
โอ้โห
ไม่ไม่ต่ำกว่า
นี่ก็เยอะแล้วนะเพราะที่ลงเนี่ยเดี๋ยวแป๊บเดียวก็หมด
ครับ
<laughs> รถไฟฟ้ารถนี้รถไฟฟ้าเยอะมากนะฮะ
สองตู้
อ่านี่มีเครื่องบิน
รถเด็กมีเยอะปิดเทอมเนี่ยมันรถเด็ก
อ๋อใช่เมื่อกี้เห็นน้องๆมาเลือกกันเยอะเลยนะ
สวยเลย ครับ รถเด็ก
โอ้
พ่อค้าก็สนใจก็มาได้เลยรถเด็กมีเยอะ
อ๋อหมายความว่าช่วงปิดเทอมเนี่ย
ช่วงปิดเทอมเนี่ยรถเด็กจะขายใช่รถเด็กจะขายดี
พี่เน้นรถเด็กเลย โอ้โหมีอย่างนี้นะเป็นเทศกาลเลยนะ
ครับ ว่าเด็กว่างๆไม่มีอะไรทำก็ปั่นจักรยานเล่นที่บ้าน
แล้ว ฮะ แล้วอย่างเงี้ยรถเด็กมันราคายังไงบ้างพี่
ก็ปกติถ้าขายหน้าร้านก็อยู่ประมาณพันพันไปปลาย
พันเอง โอ้โห
พันไปปลายสองพันกว่า
โอ้โหนี่
ครับ
อันนี้มือจากญี่ปุ่นเลยใช่ป่ะ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นโอ้มันคนละอย่างกับคุณภาพมันแตกต่างกัน
อ่า ใช่ เนี่ยนะรถเด็ก
และสภาพค่อนข้างแบบสวยกิ๊บเลย
ใช่ใช่สวยมาก เนี่ยพาคุณคุณหนูหนูมาดูได้เลยนะปิดเทอมนี่นะมาหัดจักรยานช่วงนี้นะ
มันพันไปปลายเฮ้ย
พันไปปลายเอง
สวย ครับ
คือนี่ขายปลีกเลยพันไปปลายเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ได้รถอย่างนี้ไปแล้วนะฮะ
ถ้าพ่อค้าก็ถูกกว่านี้
พอค้าถูกกว่านี้อีก
ถูกกว่านี้พ่อค้าถูก
โอ้โห อืมอ้าว เรือบินค้างซะแล้ว <laughs> เนี่ยฮะเครื่องบินค้างนะ นะ ถูกมากนะฮะ เอ่อซื้อส่งนะพันพันนิดๆเองนะฮะถ้าเกิดมาเอาถ้าเกิดปีกนะสามคันก็ซื้อส่งแล้วนะฮะ ก็โอ้เรือบิน นะฮะอันนี้ก็คือรถเดี๋ยวผมไปดูพาไปดูรถนี่นะฮะเดี๋ยวพี่แลนถ่ายนะ ถ่ายให้ลูกค้านะ เป็นเฟรมอลูใช่ไหมพี่
เออ
เบาเยอะสวัสดีครับ
อลูครับอลู
เบาเลยเนาะ
อลูอลูครับ
เบามาก
เบาอลูลบรอยเชื่อม
ลบรอยด้วย
เออมันจะไม่ไม่มีรอยเชื่อมเป็นหยักๆเลยมันจะลบ จะลบเลย งานดีมากเลย
งานดีแล้วแปลกด้วย
งานดี น่าจะเป็นงานอังกฤษตัวนี้น่ะ
ฮะ
น่าจะเป็นงานพวกอังกฤษ
บิ๊กฟิตนะฮะบิ๊กฟิต ไม่เคยเข้ามาเนาะ
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
รุ่นนี้ไม่เคยเนาะ
ไม่เคยเห็นเลย
โอ้โหเนี่ย นี่นะฮะ งานดีนะงานดี นี่มีอันนี้เข้ามาด้วยนะฮะนี่พันมาอย่างดีเลยนะ เดี๋ยวสงกรานต์นะสงกรานต์ใครที่เมื่อกี้ถามให้แล้วนะฮะสงกรานต์เนี่ยไม่หยุดนะฮะ ใครที่ไม่ได้ไปไหนนะไปเล่นน้ำสงกรานต์เสร็จแล้วแถวพุทธมณฑลสายสี่เนี่ย ก็มาได้นะฮะ หรือว่าใครที่ไปเล่นสงกรานต์มาแล้วอยากจะมาดูจักรยานได้เลยหรือ ผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ต่างจังหวัดมานะฮะ ต่างจังหวัดเนี่ย ก็คือมาหาลูกมาหาหลานเนาะมาหาลูกๆที่กรุงเทพเนาะแล้วก็แวะมาดูได้นะฮะ ร้านเปิดทุกวันนะเปิดทุกวันเลยนะมีคนอยู่แน่นอนทุกวันนะ แต่ว่า อ่าบางบางทีบางบางบางท่านเนี่ย ให้ลูกพามาดูนะฮะมาจากต่างจังหวัดเนาะให้ลูกพามาดูเนาะอยากจะมาสักครั้งหนึ่งนะ Land Bike เนี่ยอยากจะมาดูสักครั้งหนึ่ง เนาะสายจักรยานเนี่ยต้องมาดูให้ได้นะฮะ Land Bike เนี่ย ไม่ผิดหวังนะไม่ผิดหวัง นะ จักรยานมีทุกประเภทนะฮะ เอารถกระบะมาขนเลยก็ได้นะใส่น้ำเล่นสงกรานต์เสร็จปุ๊บคว่ำถังนะแล้วก็ มาดูจักรยานกันเอาขึ้นรถกลับบ้านไปได้เลยนะฮะ นี่เนาะ แล้วช่วงนี้ปิดเทอมด้วยนะจักรยานเด็กๆเข้ามาเพียบเลยนะฮะคือรู้ใจเด็กๆจริงๆนะฮะที่แลนด์เนี่ย เนาะ มีลูกเล็กนะฮะรู้ใจเด็กๆมาก ปิดเทอมเอาจักรยานเด็กมาเลยมาก่อนเลย นะฮะ นี่นะพันต้นๆเองนะฮะพันปลายๆมีเยอะหลายราคานะฮะแล้วคุณภาพเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย ไม่ว่าจะเป็นดุมไม่ว่าจะเป็นล้อ หลายๆอย่างนะเฟรมเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วนะฮะคุณภาพต่างกันเยอะ นะฮะ ต่างกันมากนะฮะเพราะว่าเขาควบคุมคุณภาพนะทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเนาะ รถเขาจะดีๆงั้นเลยนะฮะเนี่ย เนี่ยผมผมเห็นมีล้อเสริมด้วยบางคันมีล้อเสริมด้วยแล้วล้อเสริมเขาไม่เหมือนของเรานะของเราจะเป็นยางแข็งๆของเขาเป็นแบบ เป็นแบบอะไรสักอย่างเนี่ยนะเป็นเป็นเป็นแผ่นเลยนะฮะล้อเสริมเขาเนี่ย ซึ่งสวยมาก นะ เนี่ยแล้วก็รถไฟฟ้าจากญี่ปุ่นนะฮะ มากันเป็นตึบเลยนะ นะโอ้ได้รับความนิยมก็เลยมาเป็นตึบเป็นตึบเลยนะฮะ รถไฟฟ้า เนี่ย อืม นี่นะฮะโอ้โหมาหลายแถวเลยนะนี่แถวนู่นแถวนี่ หลายคันเลยนะฮะเกือบห้าสิบคันรถไฟฟ้าวันนี้ โอ้ยสุดๆ บี เอ็ม เอ็กซ์ ด้วยนะฮะ บี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ย โอ้โหไม่ผมที่ผมเห็นนะประเมินประเมินจากสายตามไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้าสิบ คันนะ บี เอ็ม เอ็กซ์ นะฮะ เนี่ยข้างในด้วยด้วยน่ะ บี เอ็ม เอ็กซ์ ทั้งนั้นเลยนะที่เห็นกองอยู่น่ะ นู่นน่ะ นะ สามสิบสี่สิบเกือบห้าสิบคันน่ะผมว่านะ ต้องมีอ่ะต้องมีสี่สิบอัพอ่ะ บี เอ็ม เอ็กซ์ นะ ไว้ก่อนผมเห็นคันเดียวผมก็ว้าวแล้วโอ้โหนี่เห็นเห็นทีเดียวสามสิบสี่สิบคันนี้โอ้โหไม่รู้จะเลือกยังไงเลยนะไว้ก่อน เห็นอยู่สองคันต้องรีบเลือกนะฮะไม่เอาคันใดก็คันหนึ่งนะ สี่พันกว่าบาทเดี๋ยวนี้ถูกลงเยอะนะฮะ เนี่ยถูกลงเยอะถูกลงเยอะ ตอนนี้กำลังเรียงนะฮะเตรียมเตรียมตัวนะฮะเตรียมตัวเห็นบอกว่าจะมีล็อตมาอีกแล้วนะมาอีกหลายล็อตเลยไม่ต้องห่วงนะช่วงสงกรานต์นะ ไม่ขาดระยะแน่นอนนะฮะรถเนาะมาให้ตลอด กำลังเช็คอยู่เลยนะครับพี่แลน